เหตุผลที่ผมต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่า jey uso เนี่ย เป็นนักมวยปล้ำที่ถูกพูดถึงเยอะมากในช่วงนี้นะ ก็คือมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแตกต่างกันไปนะ jey uso เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำสาย tag team นะครับที่อยู่กับ wwe เนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆ ผมว่าจริงๆ แกก็ค่อนข้างโด่งดังอะนะ ถ้าพูดถึงในฐานะหนึ่งในสมาชิกของ the Uso แต่ถ้าพูดถึง jey uso เนี่ยแกก็เพิ่งจะมาเด่นช่วงที่ฟอร์มเนื้อเรื่อง The Bloodline ใหม่ๆนี่เอง คือคนเพิ่งจะเริ่มแยกเจกับจิมมี่ออกก็ช่วงนั้นละมั้ง คือช่วงนั้นผมก็เลิกดูมวยปล้ำไปอะนะช่วงที่เป็นโควิดอะนะ ถ้าข้อมูลผิดก็แย้งมาได้ แค่อย่าชวนทะเลาะก็พอ แล้วยิ่งเนื้อเรื่อง Bloodline มันไปไกลมากๆเนี่ย ความโดดเด่นเฉพาะตัวของสองแฝดก็ยิ่งเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันไม่ได้กลืนเป็นคนเดียวกันแล้วอะจนพอ Bloodline มันเริ่มแตกเนี่ยแล้วเจก็เริ่มมาเป็น face อย่างเต็มตัว คราวนี้แหละที่พี่แกได้เริ่มเฉิดฉายสักที ซึ่งกิมมิคที่มันเปลี่ยนชีวิตพี่แกจริงๆก็คือคำว่า yeet เนี่ยแหละ ที่พวกเราหลอนหูกันเป็นอย่างดีทุกวันนี้นะ ซึ่งด้วยกิมมิคนี้เนี่ยมันทำให้แก over กับคนดูมากๆ เปิดตัวมาคนดูก็เต้นตามอ่ะทุกการออก action คนก็ตะโกน yeet ตามไปด้วย ยอดขายสินค้าก็พุ่งเอาพุ่งเอา ตอนนั้นคือนับได้ว่าแกมาดีสุดๆเลย แต่มันก็ไม่เคยมีอะไรที่ perfect นะ เพราะคนดูหลายส่วนก็เริ่มเอือมระอากับแกเหมือนกัน เพราะว่า skill การปล้ำเดี่ยวของแกเนี่ยมันจัดได้ค่อนข้างจืดเลยทีเดียว คือดูแล้วเอื่อยอึดอาดมาก แถมท่าก็น้อย ไม่มีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วแกก็ชอบใส่ท่าเดิมๆ ซ้ำๆวนๆไปวนมาอยู่นั่นแหละ ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมไม่พอใจกับการดู jey uso ก็คือตอนที่ให้เจเนี่ยมาชนะนักมวยปล้ำอย่างอิลยาดากูนอฟนี่แหละ คือเพิ่งขึ้นค่ายหลักมาแท้ๆ ฝีมือก็ระดับ top ของสมาคม แต่ต้องมาแพ้ให้กับเจที่ skill การปล้ำอยู่ใน tier เกือบต่ำสุดของสมาคมเฉย ครั้งที่ 2 คือเจอกับจิมมี่ใน WrestleMania 40 ซึ่งเป็นแมตช์ที่เราค่อนข้างตั้งตารอมากๆ แล้วก็ผิดหวังหนักมากๆเช่นกัน คือมันจบง่ายไม่พอแล้วมันดันแลกท่าเดิมซ้ำๆไปซ้ำมาตลอดทั้งแมตช์คือร้อยทั้งร้อยผมว่าไม่มีใครชอบแบบนี้นะ คิดว่านะ รอบที่ 3 ก็คือเจอกับดรูแมคอินไตนั่นในตอนแรกของ Raw ตอนแรกของ Netflix อ่ะเออ Raw ตอนแรกของ Netflix วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมหงุดหงิดกับเจจริง ๆ คือผมไม่ค่อยได้ดูมวยปล้ำไปด้วยแล้วก็ด่าในใจไปด้วยบ่อยๆนะ แต่วันนั้นเนี่ยมันหงุดหงิดจริงคือแกไม่เอาอะไรเลยครับ มันเอื่อยมันช้ามันสแปมท่าซ้ำมันมีครบเลย แล้วมันฉุดให้ดรูเนี่ยดูแย่ไปด้วยทั้งๆที่แกก็เป็นนักมวยปล้ำที่มีฝีมือนะหมายถึงดรูอะ แล้ววันหนึ่งที่ทำให้อินเทอร์เน็ตลุกเป็นไฟขึ้นมาครับก็คือศึก Royal Rumble ปี 2025 ครับกับการที่เจเอาชนะไปได้ในปีนั้น ซึ่งทุกคนก็ต่างโกรธด้วยหลายเหตุผลนะที่แตกต่างกันไป คือถ้าคุณเชียร์จอห์นซีนาแล้วนั่นคือ Royal Rumble ครั้งสุดท้ายของจอห์นซีนา จอห์นซีนาก็ไม่ชนะในวันนั้น คุณก็เลยโกรธอันนี้ก็อาจจะเข้าใจได้ แล้วก็มีหลายคนที่ควรชนะมากกว่าเจด้วยนะวันนั้นคือ CM Punk Roman Reigns แล้วก็เซธโรลลินส์แล้วก็เซมิเซนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เจไม่เหมาะสมแค่นั้นเลย ไอ้ความไม่เหมาะสมเนี่ยก็คือไอ้พวกที่กล่าวไปข้างต้นตอนต้นคลิปนั่นแหละ แล้วอีกอย่างคือต้องไปเจอกับกุนเทอร์ทั้งๆที่ก็เจอกันมาก่อนหน้านั้น 3 ครั้งแล้ว และกุนเทอร์ก็ชนะหมดเลย พอมาเจอในรอบนี้ในศึกเรสเซิลเมเนียใครมันก็เดาได้ไหมว่าเจมันต้องชนะแน่นอน แล้วการที่กุนเทอร์เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่มีฝีมือดีเป็นอันดับต้นๆของสมาคม ต้องมาแพ้ให้กับคนที่มีฝีมือรั้งท้ายที่สุดของสมาคม คือแค่คิดก็หงุดหงิดแล้วไหม แถมสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดคือเส้นทางก่อนการเจอกันของคู่นี้ที่สมาคมเนี่ยโอ้ jey uso อย่างเห็นได้ชัด คือต้องจับ promo แยก หรือให้เจพูดอยู่ฝ่ายเดียว เพราะรู้ว่าถ้าให้มันมาเถียงกันจริงๆเนี่ยเจแม่งโดนกลบแน่นอน ซึ่งมันก็น่าตลกตรงที่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาแรกของกุนเทอร์ด้วยซ้ำ กุนเทอร์ดัน promo เก่งกว่าซะงั้นอะแถมการอัดกันนอกรอบเนี่ยก็ทำให้กุนเทอร์ดูอ่อนเสียเหลือเกิน กุนเทอร์ต้องลอบทำร้ายเสมอต้องดูขี้ขลาดดูกลัวเจ ถ้าเจได้สวนนะ คือถ้าสวนกันจะๆเนี่ยกุนเทอร์จะแพ้ตลอด คือทำให้เจดูเทพจะจัด แต่พอเจมัน botch มันปล้ำพลาดเนี่ยก็พยายามกรอกหูเราใหม่ว่าเจเนี่ยมันเป็น underdog นะ แถมมันดันสร้างเรื่องเพื่อ support ความผิดพลาดตรงนั้นของเจอีกคือแบบจะเอาให้ได้อะ แล้วพอมาถึงตัวแมตช์มันก็เอาสุดจริงๆอะ กุนเทอร์ต้องมากลัวต้องมาหนีกุนเทอร์ที่ปกติไม่โกงมันก็ต้องมาโกง แถมโกงแล้วยังไม่ชนะอีก แล้วที่เหี้ยที่สุดคือการ tap out คือกุนเทอร์ tap out อ่ะชิบหาย แถม tap out กับท่าตัวเองอีกคือเข้าใจแหละว่ากุนเทอร์ก็เคย tap ให้กับดรากูนอฟนะ แต่ดูออกเลยว่ารอบเนี้ยแม่งให้กุนเทอร์ tap เพียงเพราะอยากจะอวยเจล้วนๆเลยแค่นั้นอะแล้วที่สังเกตนะ พอหลังเป็นแชมป์เนี่ยไม่ว่าใครจะ promo ถึงเจ ก็ต้องกรอกหูเราตลอดว่าเจแม่งเป็นแชมป์ที่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ ทำเอากุนเทอร์ tap out ได้นะ แล้วกุนเทอร์เนี่ยก็ต้องโดนแฟนเมกาตะโกนล้อว่า you tap out แม่งทุกครั้งที่ปรากฏตัว คือมึงทำอะไรลงไป คือมึงจะเอา look ที่น่ากลัวของกุนเทอร์เนี่ยกลับมายังไง คือต้องใช้เวลาเป็นปีละมั้งดูทรง โอเคโอเค เลิกด่าก่อน สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจแหละนะว่าสุดท้ายแล้วการทำอย่างนี้มันดีต่อธุรกิจ เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยคนเรามันเสพสื่อไม่เหมือนกัน หลายๆคนเขาไม่มานั่งดูแล้วคิดมากเหมือนผมอะ ไม่มานั่งจับผิดว่าตรงนี้มันอวยเจนะ ตรงนี้มันทำอย่างนี้เพราะมีประจุดประสงค์แบบนี้นะ คือบางคนไม่อาจจะดูแค่แบบเพื่อพักผ่อนในวันที่แบบเหนื่อยล้าอาจจะดูไปกวาดบ้านไปประมาณนี้ เขาเสนอมาอย่างไรก็รับรู้ไปแบบนั้น ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แล้วเอาจริงๆ ถ้าไปอ่านในโซเชียล คนก็ยังชอบ jey uso เยอะอยู่เหมือนกันนะ คือดูจากแพลตฟอร์มหลักๆนะ เพราะว่าถ้าไปนับที่ไทยเนี่ยหาคนชอบเจได้น้อยมาก คือการทำธุรกิจมันก็ต้องเลือกเงินมาก่อนอยู่แล้วแหละ แล้วการที่เจทำเงินให้กับสมาคมขนาดนี้มันก็ไม่ผิดหรอกที่เขาจะกอบโกยเอาไว้ก่อน แล้วผมก็คิดว่าเขาน่าจะเอาใจคนเมกาเป็นหลักอยู่แล้ว พวกเราจะไม่ชอบทั้งหมดที่เขาเสิร์ฟมันก็ไม่แปลกอะไรนะ เพราะทุกคนในสนามที่อเมริกาก็ยังคงเต้นกับ jey uso อย่างไม่ลดละเลย คือถ้ามันแย่จริงๆแล้วกระแสมันลบจริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็คงเปลี่ยนเองอะแหละ เพราะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้อะเขารู้ ไม่อย่างนั้นนะเจไม่ได้เป็นแค่คู่เปิดของ WrestleMania หรอก แถมการโอ jey uso ของค่ายต่างๆที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น มันก็มาจากการที่เขารู้ว่าเจมีศักยภาพที่ไม่พร้อมอย่างไรอะนะ เผลอๆการ turn heel ของจอห์นซีน่าเนี่ยมันอาจจะมีส่วนเล็กส่วนน้อยมาจากความห่วยของ jey uso ก็ได้ เพราะเขาก็รู้ดีว่าตัวของเจเนี่ยมันไม่สามารถแบก WrestleMania ได้หรอก เอาจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องท่าน้อยเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนแหละนะ แต่ผมมาคิดๆดูแล้ว ผมว่าส่วนใหญ่มันคือการ create match ของแกนี่แหละ คือปล้ำเหมือนดูไม่ค่อยฟิตด้วยนะประเด็น คืออย่างแมตช์ที่ the Uso เจอกับเควินโอเว่นและเซมิเซนที่ WrestleMania เนี่ย แมตช์นั้นน่ะ the Uso แม่งใช้ superkick เกือบจะ 20 ครั้งได้มั้ง แต่แมตช์มันก็ออกมาดีซะอย่างนั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่แกถนัดไง แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือการ promo ของแกเนี่ยแหละ คือแกพยายามจะเว้นช่วงให้คนตะโกน yeet คือมันก็เฟี้ยวดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเวลาแบบแกพูดตะโกน พูดตะคอกแล้วมันเร็ว แล้วมันบางทีมันฟังไม่ทันนะอันนี้อาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวก็ได้นะ ใครเป็นยังไงก็ลองเอามาแชร์กัน แล้วก็นี่ก็เป็นความเห็นของผมนะ ใครไม่เห็นด้วยอย่างไรตรงไหนก็แย้งได้นะครับ แต่ขออย่ามาเม้นกระแนะกระแหนชวนทะเลาะก็พอไปละไบร